สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook ปกติแล้วเวลาที่เราโชว์ผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้ใช่ไหมคะ คนอื่นก็สามารถที่จะมาคลิกตรงนี้ค่ะ เราก็มาดูว่ามีใครติดตามเรามั่ง เราไม่ต้องการให้ใครค่ะ มาเห็นว่ามีใครติดตามบัญชีเรามั่ง ทั้งนี้เพื่อความเป็นส่วนตัวของเรา แล้วก็ของผู้ติดตามกันด้วยนะคะ วิธีนี้จะยังคงมีจำนวนผู้ติดตามโชว์แบบนี้อยู่นะคะ เพียงแต่คนอื่นไม่สามารถที่จะมาคลิกดูได้ว่าผู้ติดตามมีใครมั่ง อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เข้ามาที่แอป Facebook ในส่วนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักก็ให้มาที่ขีดสามขีดด้านบน ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่าง ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ หน้าของเมนูให้เราเลื่อนลงมา มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว มาเลือกที่การตั้งค่า หน้านี้ให้เราเลื่อนลงมานะคะ มาที่กลุ่มเป้าหมายและการแสดงผล ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมา ให้เรามาดูตรงนี้นะคะ ใครที่ดูผู้ติดตามของคุณบนไทม์ไลน์ของคุณได้บ้าง จะเห็นว่าในส่วนนี้เราตั้งเป็นสาธารณะ ในส่วนนี้เราสามารถมาตั้งได้ เช่น อาจจะให้เฉพาะเพื่อนนะคะ ที่ดูผู้ติดตามบนไทม์ไลน์ของเราได้ เราก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัว ก็คือไม่ให้ใครดูเลยทั้งเพื่อนทั้งบุคคลอื่นนะคะ ก็มาเลือกเฉพาะฉันตรงนี้ค่ะ ระบบก็จะอัปเดตการตั้งค่าให้เราแล้ว เดี๋ยวปุ้ยจะใช้อีกบัญชีหนึ่งล็อกอินเข้ามานะคะ แล้วก็มาดูโปรไฟล์ตรงนี้ ว่าในขณะที่เราตั้งค่าแบบนี้ค่ะ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะอ่าตอนนี้ปุ้ยล็อกอินเป็นอีกบัญชีหนึ่ง เดี๋ยวจะเข้าไปดูโปรไฟล์ที่เราตั้งค่าเมื่อกี้ค่ะ ก็มาที่ค้นหา บัญชีนี้ใช่ไหมคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะอ่าเมื่อเราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ เราจะยังคงเห็นจำนวนผู้ติดตามก็คือ แปดสิบเจ็ด คนตรงนี้อยู่ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปนะคะอาจจะเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะดูได้ว่าใครบ้างที่ติดตามบัญชีนี้ค่ะ ระบบก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เท่านี้ค่ะเราก็สามารถที่จะซ่อนผู้ติดตามของเราได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ ไอ ที น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ